ธันวาคมปี 2019 AirPods Pro ได้รับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่เปิดใช้งานคุณสมบัติต่างๆ เช่น ระบบเสียงรอบทิศทาง และการสลับเสียงอัตโนมัติ และในปัจจุบัน Apple ได้วางจำหน่าย AirPods Pro 2 มีดีไซน์เหมือน AirPods Pro รุ่นแรก มาพร้อมชิป H2 เพิ่มคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้น พร้อมระบบ ANC Active Noise Cancellation ตัดเสียงรบกวนดีขึ้น 2 เท่า รองรับ Spatial Audio ปรับแต่งเองได้โดยเฉพาะบุคคล โหมดฟังเสียงภายนอกที่สามารถปรับตามสภาวะแวดล้อมภายนอกได้ เพิ่มการควบคุมใหม่ Touch Control เช่นการเลื่อนขึ้นลงที่หูฟัง มาพร้อมไดรเวอร์ตัวใหม่ รองรับย่านความถี่ที่สูงขึ้น ฟังได้นานสูงสุด 6 ชั่วโมง กล่องชาร์จใช้ได้ 30 ชั่วโมง เคสชาร์จ มีลำโพง ช่วยให้สามารถค้นหาจาก Find My ได้ รองรับ MagSafe และ